บักหลายหนึ่งครับผมโอ้ย
ดูห่างขอนมั้งไง
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ป๊าด โอ้
ซอยกันนะพี่น้องนี่
พูดน่ะเป็นแดงๆอยู่ครับผม
อุ้ย เป็นแดงๆเลยครับ
โอ้ย
อุ้ย นี่ครับ
พูดน่ะ
นี่
โอ้มาผมมาเหลือเลยครับผม
นี่ละ
ป๊าด
บานใหม่ๆนะครับนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม มาเบิ้งโฮมนี่ครับพี่น้องนี่
โอ้ยเต็มหุ้มนึงครับผม
นี่ครับ แต่เป็นอุ้ยพูน
ไม่ยังล่ะ
พูนแบบหลาย
ที่ไทยให้เบิ้งหุ้มนี่หุ้มเดียวเด้อครับผม
นี่ครับ มาเอาดอกนี้ก่อน
นี่หนาผาเลยครับผมพูด
นี่ครับ
บรรยากาศครับ
อุ้ยมีที่ละเดี๋ยวลงไปทางใต้ครับผม
มา
มา
โอ้ย ยางไปปุ่นกับสองบาวครับผม
แดงเต็มที่เลยครับ
หุ้มเดียวเด้อครับผมที่
นี่ครับ
บาวสีไทยพี่น้องเบิ้งครับผมเป็นคลิปบ่ยาวครับผม แต่ว่าหุ้มนี่หลายแห้งครับผม
นี่
มายางมาเบิ้งกับสองบาวครับ
เห็นทางแหลกก็มีครับ
คุณบ่าวขึ้นไปข้างเทิงก่อน พี่
พี่บอก ไป
บักหลายหนึ่งครับผมโอ้ย
ดูห่างขอนมั้งไง
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ป๊าด โอ้
ซอยกันนะพี่น้องนี่
พูดน่ะเป็นแดงๆอยู่ครับผม
อุ้ย เป็นแดงๆเลยครับ
เต็มหุ้มหนึ่งครับ
อุ้ยแต่ดอกงามๆนะครับนี่
หุ้มเดียวก็ได้บักหลายนึงครับผม คือแบบพี่ได้ดอกยังไง
นี่ครับนี่ โอ้ยพี่พูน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 โอ้หุ่นทั้งไต่ผมก็แมนเบิดครับ
แมนครับผมแมนเบิดครับ
ก่อนนี้ที่ถือเห็ด
ขอย่างให้ต่อพี่
เดี๋ยวนะ
เอาตัวไหนก่อน
เอาตัวนี้แล้วก่อน มาพี่มา
เดี๋ยวเพิ่งพี่ ขอชิไหล
กินมือนี่
โอ้ย
อุ้ย นี่ครับ ดอกงามแห้งครับผม เห็นท่านเบิดเด้เดี๋ยว
พูนบ่าวอยู่ข้างใต้เจ้าพูน
ลงก่อน หามองมันยืนนะครับ นี่นะตัวดอกนี่ขึ้นบ่ได้
แม่นบ่เอาได้บ่
เอาบ่ได้นะครับนิ่มแล้ว
มืดแล้วบ่
ยังพี่
พูน ไหน
พูนทั้งใต้ดอกบางไงนึง นี่เอาจุ่มนี่ก่อน
เดี๋ยวดิ ทางยางบ่มีเลยครับผมมึง เดี๋ยว
มันทะลุลงไปเลยครับผม เอา เดี๋ยว ระวังนี่ พี่ไป ห้องเดียวกันเบิดเลยครับนี่
ได้อยู่ครับผม
ไหนครับ
เอาซ่อมมือกันนะบ้ามีอีกป่ะ
ต้องซองมันได้ดีครับเพราะเพิ่นจะโลบเหมือนต้นไม้เพิ่นบังเนาะ
แม่นครับ พี่ว่าทางผีมีอีกอยู่พี่
ไหน
พอผมเห็นไว้อยู่ พี่ย่างขึ้นมาอีก นะย่างขึ้นมากับสองเบา
โอ้ยเห็ดผึ่งไข่
ฮะ
เห็ดผึ่งไข่
ใส่
นี่ มันจะได้เนาะ
บ่ได้บ่บ่ได้
โอ้เป็นนิ่มแล้วครับ
มา ทางเพ่งดีครับผม
นี่คือว่า นั่นเลยจุ่มหนึ่ง
แม่น
โอ้คุณหนูตั้งกับเมียน
นี่กำลังขึ้นใหม่บ่
ไหน
นี่
เมน
เห็นบ่เห็นบ่
อุ้ยแมน
เอาได้บ่
บ่ได้ ไม่ว่าอันอื่น นี่พามาไหม เศร้าอะไรแบบนี้
ได้หลายแห้งครับผม
มุมเดียวครับนี่
ไปมีอีกป่ะโอ้ยฟังขึ้น
ยังมีอีก
แม่นครับผม
ป้าชิโช
กำลังขึ้นใหม่ครับ ทันทีจริง
ไหน อ๋อ
ป้าดผมเดียวครับผม
ที่นะครับ
อุ้ย เห็ดขาวดินเก่าครับผม
นี่แกงแซ่บแกงหวานด้วยกันนะครับ นี่เห็ดขาวดินใหญ่ดอกมันสีแข็งครับผม
แม่นครับ
บ่ได้ครับ ข้างผมมันจะได้บ่ โอ้โหดอกงามขนาดเลย
แม่น
ตัวนี้ก็สิบ่ได้หรอกว่าบานเนี่ยพี่ มาพี่ ต้นตูม เห็นไหม นี่เดินออกน้อยๆ กำลังเริ่มไหม้แล้วครับเห็ดขาวดิน
ได้ครับ
ได้
ไม่ได้ครับ อีกว่าของเพิ่ง
ดอกหน่อยก็ต้องเริ่มลายตัว
อู้สาม
ได้อยู่ด้วยนี่
จุ่มไง
จีหน่อยยังมีอีก นะครับ หอม
ใส่ก็น้อยครับ
อุ้ยแกงได้ครับนี่
เห็ดอกนกครับผม ยากครับยากครับ
นาวเบิดโอ้ยมีดอกสูงด้วยคุณ นกไงอันนี้รอบเป็นรอบสองเนาะที่เห็ดองนกออก
ครับ เบิ่งแล้วบ่วะ คือดอกง่ายสิ
นี่ เห็ดเริ่มมาอีกแล้ว เห็นบ่ช่วงประมาณตอนแรกๆเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดองนกสิออกก้อนหมู่ครับ
ดอกใหญ่แห้งครับผม
องนกนี่ แกงหวานกันครับผม เก็บมา
ได้บ่
ได้ ก่อนมาแต่ทั้งลุมหัน
นี่ครับอีกห่มหนึ่ง
เนียนครับอุ้ย อยู่ถัดกันลงมาน้อยเดียวเนาะ
แม่นครับ
นี่ขึ้นสีเอาได้เด้อครับพี่น้อง ผิดมา
กำลังไปจูงงามๆเลยครับ ที่ข้างล่าง ฟาดเลี่ยงเบอร์อยู่ครับผม
แม่นพี่ มาเบิ่งที่ละพี่น้อง ยังอยู่ข้างหน้าผาหมองเก่าเนาะ
เนียนครับ พูดอะ
นี่
โอ้มาผูมาเหลือเลยครับผม
นี่ละ เห็ดออกไหมครับผม พี่มั้งไง
อย่างอยากจะน้อยครับผม
นี่ครับ ไหน
เอาเป็นก้อนครับ
มาพี่3 4บอกว่าหาตากัน
กูบกบเดี๋ยวค่อยเอา
เดี๋ยวคูบกบเลย นั่นมันก็จะละ ติดแล้วครับ
เห็ดอกนกเป็นจุ่มอยู่ครับผม
นี่
โอ้ยดอกไม้อีหลีเนาะ
เพิ่นดอกหนาดอกแข็งดีเนาะ
เงียนครับ
แต่เวลาแกงนี่ หวานครับผม
อ่ะยังเหลืออีกครับได้บ่บุ ได้บ่หรือเปล่า
บ่ได้ครับ บ่ได้ครับผม โอ้บ่ได้เบิด
โอ้เสียดายเนาะ เห็ดไข่ครับผม
บ่ได้ก็หลายครับนี่
พี่ดอกไงพี่
พี่เผาพี่ จุ่มบักใหญ่นึง
ไหน
มันจุ่มอีกก่อน
หอมแห้งครับ
เมนครับ หอมติดมือเลย
พี่ ป๊าด
บานใหม่ๆนะครับนี่ สีนึง โอ้ยเน่าถิ่มหลายเนาะ
แม่นครับ
มีน้ำดานเพิ่นไปมื้อนี้เห็นหลายแห้งครับต้นดอกเน่า
มีตาใส่บ่ดอกครับผม
พี่ทางพี่สองจุ่ม นี่แต่ไข่ก็ออกเรื่อยๆเนาะ
นี่ล่ะ แม่นครับ
ไปน้ำดานเพิ่นก็พอได้เก็บอยู่ครับผม ทั้งจุ่มทั้งบานครับโอ้ยใส่ไหนเนาะบานนี้ มีเห็ดแต่บ่มีหมองใส่มันครับพี่น้อง
แม่นครับผม โอ้นี่สองดอกครับผม
ได้บ่
อ่ะ หานำสองบาทมาครับ
ค่อยๆครับส่วนมากเห็ดเพิ่นสิออกอยู่เริ่มๆเนาะ
แม่นครับ
ติดแล้วครับ
ใช่ไหมเนาะครับดอก ลองจับมึงบ่
โอ้บ่ได้แล้วครับ
อีกดอกนึงครับ
กำลังบานใหม่ๆครับนี่
ฮัดหุ่มนี่ครับผม
ขนาดห่มเดียวนะครับห่มนี่ถัดน้ำมันน้อยเดียว
บ่จักเห็ดอกนกบ่จักเห็ดกอแดงครับผม
เมนครับผม
ได้อยู่สองห่มสองบ่าวก็สิขึ้นไปแล้วครับผม
เมนผ่าห่อมากแล้วครับผม
แม่นครับ นี่นะ โอ้ย ผมคิดว่าสิหมานปานนี้ครับผม
เมนครับผม
เดี๋ยวมือหลังสองบ่าวสิลงไปข้างล่างครับผม
เมน
โอ้ย
มื้อนี้ลงไปบ่ทันนะครับฝ่าห้องมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวสิลงจากเขาบ่ทันครับผม
อุ้ย พ่อหมานอยู่เด้อครับผม
เมนถือว่าหมานเติบอยู่ครับพี่น้อง เต็มตาครับสองห่ม
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปว่ายาวครับผมก็ขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์มาร่วมเดินทางครับสองบ่าวครับผมมื้อนี้
เมนครับผม
สองบ่าวกับสิพาพี่น้องกลับบ้านอีกเช่นเคยครับผม
เมนครับห่างกันหน่อยครับนั่นเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สองบ่าวก็จะขอตัวลากลับบ้านก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
ขอบคุณสวัสดีครับผม
ไปครับบ้าน